สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับผม นี่แหละครับ มากรีดยางป่านี้นะครับผม เมื่อกี้นี้มาหยอดน้ำกรดนะครับ นี่น้ำกรด หยอดน้ำกรดเสร็จแล้วนะครับ เมื่อคืนนี้ก็มากรีด ตื่นแต่ตี 3 มีบางวันตื่นตี 1นะครับ ตื่นตี 1นี้ กรีดเสร็จนะครับ กรีดยางเสร็จ มันมีอยู่ 14 แถว ถ้าตื่นตี 3ก็ได้ 7 แถว ได้ครึ่งหนึ่ง ถ้าตื่นตี 3 ถ้าตี 1ก็ได้ 14 แถวอยู่นะครับ แล้วมันต้นยางเยอะมากครับ แถวหนึ่งก็จะประมาณ 70 ถึง 80 ต้นนะครับผมนับคร่าวๆดู ยาวมากเลยนะครับ ครับ น้ำยางก็ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่นะครับ แต่ช่วงกลางๆนี้ก็พอได้อยู่นะครับ ช่วงกลางๆ ช่วงกลางๆป่านี่นะครับ นี่ที่พักของสวนนี้นะครับ สวนนี้เป็นของบ้านอื่นนะครับ แต่มันอยู่หมู่บ้านผม ก็ให้มากรีดก็แบ่งกันกับเจ้าของสวนนะครับกรีดแบ่งกัน ขายไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ ขายไปรอบหนึ่งแล้วต้นไหนเล็กมันก็จะไม่ค่อยมีน้ำนะครับ นี่ต้นไหนเล็ก นี่หนึ่งมีดนะครับ กรีดหนึ่งครั้ง บางต้นต้นใหญ่ก็จะได้เกือบเต็มนะครับ กรีดแบ่งกับเจ้าของสวน ไปขายรอบหนึ่งได้ รอบแรกก็ได้ 3,056 บาทนะครับ ก็แบ่งกันคนละ 1,500 ประมาณนี้นะครับ หยอดน้ำกรดเสร็จแล้วก็จะกลับบ้านนะครับ นี่นะครับถึงไม่มีเวลาทำ YouTube ไปเยี่ยมเพื่อนๆก็น้อยลง เพราะว่าเหนื่อย ต้องนอนเร็วแล้วก็ตื่น ตื่นตี 1ตี 2ตี 3ถ้าตื่นได้ก็จะ ช่วงนี้ครับ ช่วงที่มา ถึงจะกรีดเสร็จนะครับตื่นสายก็ กรีดไม่เสร็จ ต้นยางมันเยอะนะครับ ถ้าต้นยางมันใหญ่นะครับ มันได้เงินไม่น้อยเลยนะครับถ้าต้นยางมันใหญ่แต่ต้นมันยังไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ มีคนมา ขโมยกรีดนะครับผม กรีดยาง กรีดเอาน้ำยาง แล้วก็ ทำมัน เอาน้ำกรดมาหยอดแล้ว ก็แกะไปขาย เจ้าของสวนไม่ได้อยู่บ้านนี้ครับก็มีขโมย มาแอบกรีดยางไปขาย ขอบคุณเพื่อนๆนะครับผมที่เข้ามารับชม ฝากกดติดตามให้กำลังใจด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ